สนับสนุนการทำข่าวโดยบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม สถาบันค้ำประกันสินเชื่อแห่งชาติที่มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม SME เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจบสย.เมื่อวันศุกร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2557 เวลา 9 นาฬิกา นายประวิน ชนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง นางมนสุดาชนิประสาทนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทอง และนายบรรเจิดอนุเวศปลัดจังหวัดอ่างทอง ร่วมงานแถลงข่าวการจัดงาน 118 ปีของดีเมืองอ่างทองและกาชาดประจำปีพุทธศักราช 2557 ณ บ้านพักผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองหลังเก่า อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง นายประวินชนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองกล่าวว่าการจัดงาน 118 ปีของดีเมืองอ่างทองและกาชาดประจำปีพุทธศักราช 2557 กำหนดจัดระหว่างวันที่ 21 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 2 มีนาคม พุทธศักราช 2557 ณ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดอ่างทอง ภายในงานเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทอง จัดให้มีกิจกรรมออกร้านกาชาดพาโชค และการจัดจำหน่ายฉลากบำรุงกาชาดการกุศล เพื่อหารายได้บำรุงกิจการของเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทอง เพื่อให้ในการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ราษฎรผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสให้มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น นางมนสุดาชนิประสาทนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองกล่าวเพิ่มเติมว่า สำหรับฉลากบำรุงกาชาดการกุศลในครั้งนี้จัดจำหน่ายในราคาฉบับละ 60 บาท สามารถร่วมลุ้นรางวัลใหญ่ๆได้แก่
ราชการก่อนนะคะว่าการจัดงานในครั้งนี้ค่ะวัตถุประสงค์และที่มาของการจัดงาน
รถยนต์โตโยต้านิวยาริส รถจักรยานยนต์โทรทัศน์ตู้เย็น และของรางวัลอื่นๆจำนวน
57 มีวัตถุประสงค์และที่มาอย่างไรค่ะ
198 รางวัล โดยผู้สนใจ
จังหวัดอ่างทองนะครับเป็นจังหวัดที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมา
ที่จะร่วมทำบุญการกุศลกับกาชาดจังหวัดอ่างทองในครั้งนี้ สามารถติดต่อ
ผู้ที่ประสบภัยต่างๆนะคะ
ซื้อสลากกาชาด
เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราไปเนี่ยมันก็มี
ได้ที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทอง หรือที่ฝ่ายการเงินการบัญชี
อย่างที่ทราบกันดีมันก็มีค่าใช้จ่ายใช่ค่ะแม้ว่าเราจะรับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆโตโยต้า
ที่ทำการปกครองจังหวัดอ่างทอง เสมียนตราจังหวัดอ่างทอง โทรศัพท์
ยาริสค่ะจำนวน1รางวัลนะคะ
035-611-234 หรือ
รถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าฟรีซ่า 1รางวัล
ภายในงาน 118 ปีของดีเมืองอ่างทองและกาชาด
รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟ 3รางวัล
ของปีนี้นะฮะ
โดยฉลากดังกล่าวจะทำการออกรางวัลในคืนสุดท้ายของงานเวลา 19 นาฬิกา
อย่างที่ท่านผู้ว่าได้เรียนแล้วว่าระหว่างวันที่ 21 กุมภาพันธ์ถึง 2 มีนาคม
นายบรรเจิดอนุเวศปลัดจังหวัดอ่างทองกล่าวเพิ่มเติมว่า
มีกิจกรรมแสดงความสามารถเรื่องการร้องเพลงด้วยมีรางวัลเรื่องของการแสดงความสามารถเรื่องการร้องเพลงได้ดี
การจัดงานดังกล่าวมีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นการเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรม
นอกจากนั้นก็ยังมีรางวัลจาก
หัตถกรรมประเพณีและของดีเมืองอ่างทอง
คนที่ร้องเพลง
เพื่อสนับสนุนส่งเสริมการท่องเที่ยวและชื่อเสียงของจังหวัดอ่างทอง
ท่านผู้ว่าด้วยท่านหัวหน้าส่วนราชการ
โดยภายในงาน
กาชาด
ได้จัดให้มีกิจกรรมต่างๆ มากมาย ได้แก่การออกร้านกาชาด
สตรีที่มีโชว์อยู่ในงานนี้ด้วยนะครับ
การจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เพื่อเป็นการส่งเสริมอาชีพและก็ศิลปะหัตถกรรมซึ่งมีมากมาย
การประกวดผลผลิตทางการเกษตรทั้งพืช ผักผลไม้
บริเวณนี้ครับ
มหกรรมการแข่งขัน กินกุ้งใหญ่กินไข่นกกระทา
ทีนี้ท่านสำนักงานเกษตรจังหวัดท่านเกษตรจังหวัดก็รับผิดชอบ
กินผักปลาและผลไม้ปลอดสารพิษ การจำหน่ายสินค้าชุมชน สินค้าโอท็อป และสินค้าราคาถูก การแสดงดนตรีของศิลปินนักร้องชื่อดังตลอดงาน อาทิ จิ้งหรีดขาววงเทวัน หญิงทิติการ รุ่งสุริยา หญิงลีศรีจุมพล แจ็คธนพล สุดาศรีลำดวนเป็นต้น นอกจากนั้นสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทอง ได้จัดกิจกรรมรวมน้ำใจให้กาชาดจังหวัดอ่างทอง เพื่อรับมอบของและทุนทรัพย์ จากหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนของจังหวัดอ่างทอง ที่จะนำมาสนับสนุนการจัดงาน 118 ปีของดีเมืองอ่างทองและกาชาดประจำปีพุทธศักราช 2557 ที่จะถึงนี้ ณรงค์ชาติทรัพย์สินถ่ายภาพ ว่าที่ร้อยตรีวิมุตติ ไอยรากุลวัฒน์ สำนักงานข่าวท้องถิ่นจังหวัดอ่างทอง รายงาน